Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอรัญญาสายเพชรค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกรณิชาฤทธิกิจค่ะ
และหนูชื่อเด็กหญิงสโรชาศรีเทระค่ะ
มาพบกับพวกเราอนุบาลบ้านท่านิวค่ะ
มาพบกับพวกเราอนุบาลบ้านท่านิวค่ะ
สำหรับวันนี้เราขออนุญาตนำเสนอกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรค่ะ
คือกิจกรรมไหว้ครูค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรของเรา ได้ดำเนินกิจกรรมไหว้วันไหว้ครูเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา โดยช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีมอบการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท มอบโดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีประกิตโพธานังค่ะ
ค่ะสำหรับพิธีของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ คือนักเรียนทุกคนจะนำดอกไม้มากราบคุณครูทุกท่าน ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนช่วงสุดท้ายมีพิมีพิธีเจิมหนังสือและให้โอวาทกับนักเรียน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนว่าที่ร้อยตรีประกิตโพธานังผู้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันไหว้ครูในปีนี้ของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรมีจุดประสงค์เพื่อสะท้อนถึงความผูกพันใกล้ชิดระหว่างครูกับศิษย์สะท้อนให้เห็นถึงความรักความเมตตาของครูกับศิษย์และสะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูรู้คุณของนักเรียนต่อผู้มีคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายละพีช่างไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอนุบาลบ้านท่านิวครับ และวันนี้ก็คือวันสำคัญอีกวันหนึ่งของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักรครับ คือพิธีวันไหว้ครูครับ และวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพระยาจักรครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงในในพิธีการไหว้ครูครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ชาวสวน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้ดิฉันรู้สึกที่ว่าคุณครูนั้นเปรียบเสมือนแม่คนที่สองค่ะ ซึ่งคุณครูทำให้เราได้มีความรู้เพื่อนำไปพัฒนาในด้านการศึกษาต่อไปในอนาคตค่ะ และยังไม่ใช่นั้นนะคะ ยังรวมถึงด้านการศึกษาอีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ
พบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ